เจริญพรญาติโยมทุกท่าน อาหารใจยามเช้าวันนี้ก็มาเจอกันเช่นเดิม ในเช้าวันพฤหัสที่ 10 กันยายน 2563 วันนี้ตรงกับวันพระด้วย วันพระแรม 8 ค่ำเดือน 10 ก็ถือว่าเป็นวันดีเป็นวันประเสริฐ มงคลที่จะพูดถึงในวันนี้เนี่ยเป็นมงคลที่ 14 ในพระบาลีที่ว่าอนาคุลาจกรรมมันตา เอตมังคลมุตตมัง แปลเป็นภาษาไทยว่าการทำงานไม่ค้างค้าง เป็นมงคลอย่างสูงยิ่ง การทำงานถือว่าเป็นหัวใจหลักของมนุษย์เรา เพราะมนุษย์ทุกคนเกิดมานั้น ต้องทำงาน เพราะมันเป็นนกลไกที่เกี่ยวข้องกันเกี่ยวเนื่องกัน ทำงานก็เพื่อที่จะ มีรายได้ มีรายได้ก็เพื่อที่จะเอามาใช้จ่ายจุนเจือตัวเองแล้วก็ครอบครัวแล้วก็สร้างฐานะขึ้นมา ฉะนั้นงานจึงถือว่าเป็นส่วนสำคัญมาก ใครเกิดมา ที่อยู่ในวัยที่มีวุฒิภาวะแล้วไม่ทำงาน ก็จะหาความเป็นมงคลไม่ได้ หรือใครที่มีงานแต่ว่า ทำงานแบบค้างค้างไม่ตั้งใจทำอย่างนี้ก็หาความเป็นมงคลหรือว่าหาความเจริญยาก ลักษณะการทำงานที่ค้างค้าง ครับประการที่หนึ่งคือทำงานไม่รู้กาลเทศะ ทำงานไม่รู้กาลเทศะก็คือไม่รู้จักการเวลาที่ควรจะทำเช่น ตื่นสายไปทำงานช้าทำงานโอเออึดอัด ทำงานไม่ตรงกับเวลาที่ควรจะทำในลักษณะแบบนี้เนี่ยมันทำให้งานก็ไม่เดินคนก็ไม่เจริญ และประการที่สองก็คือ ทำงานไม่รู้จักวิธี ไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องงานที่ตนเองทำ มี งานที่ทำแต่ว่าไม่มีความรู้ในงานนั้นๆก็เลยทำให้ทำงานไม่ได้เรื่องนะทำงานไม่ดี หรือว่าไม่ สนใจเรื่องงานที่ตัวเองทำ ก็ทำให้งานไม่เดินแล้วก็ไม่เกิดความเป็นมงคลแก่งานที่ตัวเองทำแล้วก็กับตัวเองด้วย ประการที่สามก็คือไม่ทำงาน ไม่ทำงานก็อาจจะขี้เกียจอ้างโน่นอ้างนี่ ปล่อยงานทิ้งไป บางทีมีงานไม่ทำสะสมไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน ก็เลยทำให้งานสะสมเป็นเหมือนดินพอกหางหมู ปล่อยไปนานๆไปก็หางมันก็จะหนัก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 ในที่สุดมันก็ไปไม่ไหวฉะนั้นคนเราถ้ามีงานไม่ทำงานหรือมีงานแต่ทำงานไม่รู้จักวิธีในการทำงานหรือว่าขี้เกียจไปเลย อย่างนี้เนี่ย แน่นอนเป็นผลเสียต่อองค์กร เป็นผลเสียต่อ งานของตนเองแล้วก็เป็นผลเสียต่อชีวิตของตนเองไปด้วย ฉะนั้นการทำงานให้ประสบความสำเร็จ การทำงานที่ไม่ค้างค้าง เรียกว่างานเดินงานก้าวหน้า ต้องมีคุณธรรม4อย่างเขาเรียกว่าอิทธิบาท4 หนึ่งก็คือมีฉันทะ ชอบหรือพอใจในงานที่ตัวเองมีในงานที่ตัวเองทำความพอใจทำให้อยากทำงาน ประการที่2ก็คือ วิริยะ พอชอบแล้วก็ขยัน ขยันทำงานนั้นๆนะไม่ว่าความรู้สึกจะมีขี้เกียจอยู่บ้างก็พยายามสลัดความขี้เกียจสร้างความขยันขึ้นมา หรืองานอาจจะไม่ชอบก็สร้างให้มันชอบขึ้นมาถ้าชอบแล้วก็ขยันทำงานตรงนั้นมาก็คือวิริยะ ประการที่3ก็คือจิตตะ จิตตะก็คือเอาใจใส่ในงานนั้นๆคือตั้งใจทำงานนั้นๆเรียกว่ามีสมาธิในการทำงานนั้นๆอย่างเต็มที่ ประการที่4ก็คือวิมังสา วิมังสา ก็คือการมีปัญญาพิจารณา หาเหตุหาผลในงานนั้นๆว่างานที่เราทำนั้นดีหรือไม่ดีผิดกฎหมายหรือว่าถูกกฎหมายเป็นงานโดยชอบหรือว่าโดยไม่ชอบนะมันก็ต้องใช้ปัญญาไม่ใช่เพื่อนชวนไปทำงานก็ไป เห็นว่าเงินมันดีก็ไปทำกับเขานะแต่ว่ามันเป็นงานที่ผิดกฎหมายอย่างนี้ก็ ไม่ถูกต้องนะ ฉะนั้นการทำงานให้ประสบความสำเร็จสิ่งสำคัญคือต้องมีอิทธิบาท4เมื่อเรามีอิทธิบาท4การทำงานแน่นอนว่า1ไม่ค้างค้าง2งานนั้นเจริญรุ่งเรือง3ชีวิตของเราก็เจริญรุ่งเรืองไปด้วย นั่นคือความเป็นมงคลที่เกิดขึ้น กับชีวิตของคนทำงาน ขอเจริญพร